เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย CJ นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมา 2 สัปดาห์เนาะมีหลายท่านทัก inbox มาถามว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ผมหายไปนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ช่วงนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการขาย NFT art เนาะก็ตอนนี้ไปอยู่ในขั้นตอนของการเรียนนะครับ เป็นการเรียนปั้น 3D โมเดลนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะขายนะครับ ขายผลงานเร็วๆนี้แหละนะครับ ตอนนี้ขอฝึก skill ตัวเองก่อนนะครับ ก็ดูดูตลาดไว้แล้วแหละนะครับ คงไม่พ้น OpenSea นะ ที่จะเอาไปขายงานศิลปะ ก็เดี๋ยวรายได้เป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังทีหลังนะครับ ก็รอให้ผมขายงานได้ก่อนเนาะตอนนี้ก็เรียนไปก่อน ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ rig การ์ดจอนะครับ หลายท่านที่อยู่ในติดตาม channel มานานก็คงจะรู้เนาะอันนี้เป็น rig แบบเขาเรียกว่าทุนต่ำนะ ตรงนี้อยู่ราวๆประมาณ 30,000 นิดๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าราคาการ์ด RX 580 570 เนี่ยมันขึ้นไปไกลแล้วนะครับ อย่างตัวที่ผมทำคลิปมาตั้งแต่แรกเนี่ย อย่างใบเนี้ยได้มา 5,000 กว่าบาท ใบนั้นได้มา 7,000 อย่างเงี้ย ปัจจุบันคือราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ เขาขายกันที่ตอนเนี้ยหลักหมื่นแล้วนะ 10,000 ละ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะมาขุดนะครับ โดยเล่นการ์ดรุ่นต่ำๆเนี่ยก็ผมคิดว่าควรไปเล่นการ์ดกลางๆเลยก็ได้นะครับ ไอ้พวก 20,000 กว่าๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีตัวออกใหม่มาด้วยนะ เป็น RX 6600 XT นะ ไอ้ตัวนั้นแรงขุดได้ 32 MH เลยขุดEthereum แล้วก็กินไฟก็น้อยนะครับ ไอ้ตัวนั้นอ่ะเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ เจ้าตัว RX 6600 XT แต่นะครับ แต่ตอนนี้พอข่าวมันออกมาเยอะนะครับ ว่ามันขุดได้โอเค แล้วก็กินไฟน้อยมากนะครับ ก็คือ 50 วัตต์เท่านั้นเองเนี่ย 55 วัตต์ประมาณนั้น พอมันกินไฟน้อยแล้วขุดได้โอเค ราคามันก็เลย up นะครับ ตอนมันเปิดตัวเนี่ยมันเปิดตัวหมื่นกลางๆนะ แต่ตอนเนี้ยเท่าที่เห็นขายกันอ่ะ ขาย 24,000 25,000ละนะครับ มันกลายเป็นว่าไม่ราคาไม่ค่อยน่าคบหาเท่าไหร่นะครับ คือตอนแรกผมก็ว่าจะเอาอยู่นะครับ แต่พอไปเจอราคามันก็สู้ไม่ค่อยไหวนะครับ ตอนนี้ rig ตรงนี้ก็เลยว่าจะ up นะครับ จะซื้อการ์ดเพิ่ม ก็คงเป็นการ์ดแบบเดิมนั่นแหละนะครับ RX 570 เหมือนเดิมนะครับ เอามาเติมเพราะว่าตอนนี้เป้าที่ผมเคยตั้งไว้ก็คือให้มันได้ถอนทุกวัน ตอนนี้มันไม่สามารถถอนได้ทุกวันละ เพราะว่าค่า diff มันสูงนะครับ รายได้ของไอ้เจ้าเหรียญที่มันขุดได้มันน้อยลงนะครับ จากเดิมมันอยู่ที่ 0.1 ETC นะครับ การ์ดสี่ใบเนี่ยแรงขุด 95 MH แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ 0.091 นะครับ มันลดลงไป 0.09 นะครับ มันลดไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยว่าจะเติมนะครับ เติมให้มันเต็ม เพราะว่า rig นี้มันจริงๆมันขุดได้ 6 ใบนะครับ แต่มันตอนนี้มีแค่ 4 นะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะมาเพิ่มอีก 2 ใบเลยนะครับ อีกประมาณสัปดาห์หน้าน่าจะของน่าจะมาถึงแล้วนะครับ สั่งไปละ ก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตอีกทีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อันนี้เตรียมไว้สำหรับอันนี้มันเป็นบอร์ดเก่าของผมนะ อันนี้บอร์ดเมื่อน่าจะ10กว่าปีแล้วนะครับ เป็นบอร์ดเก่ามาก10กว่าปีละ ก็มีสมาชิก inbox มาหลังบ้านนะครับว่าผมอยากขุดนะครับ อยากเริ่มต้นขุดเป็นมือใหม่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะขุดยังไงก็อันนี้เตรียมจะเอามาสาธิตให้ดูนะ ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง หัวใจสำคัญจริงๆมันก็มีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือการ์ดจอเนาะ ส่วนอื่นก็ไม่ค่อยจำเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็มีตัวจ่ายไฟเนาะที่จำเป็นหลักๆ ตัวจ่ายไฟ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นการ์ดรุ่นเก่ามากๆนะครับ อันนี้คือ GTX 950 2 จิกโคตรเก่าเลยนะครับ ซึ่งมันขุดไม่คุ้มค่าไฟหรอกนะครับ แต่ก็มีหลายท่านทักมานะครับ ผมมีการ์ดเก่า3จิก2จิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากขุด ซึ่งผมก็แนะนำไปแล้วนะว่ามันไม่คุ้มค่าไฟหรอกนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาค่าไฟฟรีนะ ไฟฟ้าฟรีก็อาจจะไปขุดที่ทำงานมั้งไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับ หรือใช้โซลาร์เซลล์พลังงานทางเลือกหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไฟฟ้าฟรีก็โอเค เดี๋ยวสอนให้ก็ได้นะครับ ก็มันก็มีหลายตัวอยู่หลายเหรียญอยู่นะครับ ที่สามารถไปขุดมันได้นะครับ ก็อันนี้เมื่อวานผมลอง test ไปละ2จิกก็มีหลายตัวอยู่ ก็รายได้ตกประมาณวันละเท่าไหร่อ่ะ10 บาทมั้งนะครับ ก็การ์ดมันไม่แรงเนาะก็ตามราคานะครับ ซึ่งถ้าเรามาคำนวณค่าไฟอ่ะมันไม่คุ้มนะครับ มันขาดทุนนะแต่ไหนๆถ้าไฟฟรีก็สอนให้ โอเค มีอะไรอีกเอ่ย ก็สำหรับการ์ดจอ ก็ช่วงนี้ราคา BTC มันขึ้นก็โอเคนะครับ ขุดหลายๆตัวราคามันขึ้นหมด อย่างตัว ETC อ่ะราคาจากเดือนก่อนอยู่ที่เหรียญละ1,000 กว่าบาทนะครับ 1,300 1,400 ประมาณนี้ตอนเดือนนี้ก็เป็น 2,400 ละ โอเคเลยนะครับ โอเคเลย ผมที่ขุดดองไว้ก็เริ่มทยอยปล่อยเอามาขายนะ เอากำไรจะมาซื้อการ์ดเพิ่ม ตอนนี้เนี่ยเตรียมละอีก2ใบจะมาละนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของเกม อ่ะมาห้องนี้นะครับ มาเรื่องของเกม ก็ ผมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องของเกมต้นทุนต่ำเนาะก็เกมอย่าง Splinterland เนี่ยลงทุนไป 300 เท่านั้นนะครับ ซึ่งณตอนเนี้ยนะครับจากเดิมอ่ะ ตัวเกมอ่ะเขาไม่ได้จำกัดนะว่าเราจะมีกี่ ID อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนน่ะ ที่ จะเข้ามาทำกำไรนะครับ เนื่องจากต้นทุนมันต่ำเนาะก็เล่นกันทีละ 10 ID 15 ID อย่างเงี้ยนะครับ มันกลายเป็นว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้สนใจ เรื่องของการซื้อการ์ดเรื่องของอะไรเท่าไหร่นะครับ คือเข้ามาหวังทำกำไรกันอย่างเดียว ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ผมมีอยู่ประมาณ 6 ID ก็ อันนี้เป็น ID หลักเนาะเนี่ยเวลาเล่นเสร็จมันก็สามารถโอนให้กันได้เลยเนี่ยอย่างวันนี้เห็นไหม มันจะมีประวัติบอกอยู่เนาะเนี่ยผมก็โอนเข้ามาเนี่ย128 120อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ID อื่นก็คือ เล่นเล่นเสร็จนะครับ ได้เหรียญมาเท่าไหร่ก็โอนมาให้ ID หลักนะครับ ซึ่ง ข้อดีของไอ้เจ้าเกมเนี่ยมันเมื่อเราถือเหรียญ DEC เยอะๆนะครับ แล้วมีการ์ดพลังแบบ ใน ID เยอะๆนะครับ มันจะได้ AirDrop นะครับ นี่มันจะได้ AirDrop มาเป็นเหรียญไอ้เจ้า SPS นะครับ เนี่ย อันนี้คือเงินฟรีๆมาเลยนะ อันนี้คือ AirDrop ที่ผมได้มา 16 SPS เนี่ย ซึ่งทุกวันเนี่ยมันจะมี cooldown ในการ next airdrop อยู่ตรงเนี้ยมันจะบอกอยู่นะครับ เนี่ยอีก 5 ชั่วโมง 47 นาทีอย่างเงี้ย ก็เรามากดเคลมได้ทุกวัน ก็อย่างตอนเนี้ยผมได้ฟรีๆจากเกมเนี้ยวันละ 15 บาทนะครับ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ถือเหรียญไว้เฉยๆเนี่ยเห็นไหม มันจะคำนวณตามเหรียญ DEC ของเราหรือ Collection Power หรือ Card Pack Land Pot อะไรพวกเนี้ยนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ ซื้อ skin การ์ดอะไรซื้ออะไรพวกเนี้ยนะครับ มี มันจะเพิ่มหมดนะครับ ทุกอย่างมันจะเพิ่มหมดเลย นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยข้อเสียคือ จากเมื่อก่อนอ่ะมันหาเหรียญได้ง่ายนะครับ เนื่องจากพอปั๊ม ID ใช่ไหมเล่น rank ต่ำๆแล้วก็เปิดกล่องนะครับ เปิดหีบอ่ะเขาเรียกว่าหีบ reward อ่ะ ปกติอ่ะถ้า rank ต่ำๆมันจะได้แค่กล่องเดียวนะครับ อย่าง rank bronze อ่ะมันจะได้กล่องเดียว แต่ถ้าเราซื้อไอ้เจ้า potion ตัวเนี้ยนะครับ potion quest ตัวเนี้ย จะทำให้เราสามารถเปิดได้เพิ่มนะครับ จาก1เป็น5บวกเข้าไปอีก5กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะได้แบบ DEC เยอะๆนะเหรียญหรือการ์ด rare หรืออะไรอย่างเงี้ย โอกาสมันก็เลยเพิ่มขึ้นสูงนะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเขาคงเห็นว่ามันไม่ balance อ่ะ คนส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อทำวิธีนี้กันหมดนะครับ เขาก็เลยเอาไอ้เจ้าเครดิตตรงเนี้ยออกนะครับ จากเดิมอ่ะเครดิตมันจะจ่ายแค่ 0.75 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะต่อหนึ่งขวด จากเดิมที่แบบ 0.75 เนี่ยครั้งละ20 25 บาทนะ24 บาท นะครับกลายเป็นว่าต้องมาใช้ไอ้เจ้าเนี่ย750ซึ่งแพงมหาโหดนะครับ DEC 1อ่ะมันคูณ 0.24 นะครับ ประมาณ180 บาทนะครับระหว่าง180กับ20 กว่าบาทเนี่ยเป็นใครใครก็จะเอาไอ้ตัว เหรียญนี้มากกว่านะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยผมเข้าใจนะเขาคงอยากให้ burn เจ้าตัว DEC เยอะๆนะครับ มูลค่าของ DEC กราฟมันจะได้สูงนะ แต่ตอนนี้ก็ซบเซานะ ราคาลงราคาลงนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าทางผู้พัฒนาเขาจะแก้เกมยังไงนะซึ่งตอนเนี้ย เห็นว่านะเห็นข่าวนะผมไม่ได้ตามรายละเอียดลึกสักเท่าไหร่แต่เห็นว่าคนที่จะมา เล่นใหม่อ่ะแล้วจะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมาเปิดไอ้เจ้าตัว Daily Quest อ่ะจะแพงขึ้นแล้วนะครับจากเดิม10 ดอลลาร์ตอนนี้น่าจะขึ้นนะเห็นข่าวแว่วๆนะ ก็ลองไปติดตามดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนเนี้ยผมลงทุนไปตอนนี้ผมได้คืนมาหมดละ ID พวกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวก ID เด็กที่ปั้นขึ้นมาที่ลงทุนไป ID ละ300 300 6 ID ผมได้คืนมาหมดละนะครับ เนี่ยพอตอนนี้ผมก็ถือไว้ 7,000 กว่าอันนี้คือมีการทยอยขายออกไปแล้วด้วยนะครับซึ่งเกมเนี่ยข้อดีมันสามารถโอนให้ user อื่นได้แบบง่ายๆเลยนะครับเนี่ย นะครับเราก็ไปซื้อขายกันในกลุ่มเอานะครับเนี่ยจะส่งให้ user ชื่ออะไรเนี่ยส่งไปเลยได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีแล้วก็ไม่เสียค่าแก๊สด้วยนะ ส่งฟรีๆเลยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมก็โชคดีด้วยนะครับที่ผมเปิด การ์ดได้ไอตัวนี้มานะครับ นี่ Legendary ใบหนึ่งนะครับใบนี้แล้วผมก็มีการ์ด ตัวนี้2ใบนะครับ ตัวนี้การ์ดใบนี้ก็แพงนะครับไมล่อนะครับ อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นั่นแหละก็คืนทุนแล้วนะครับประมาณนี้ หลายๆใบก็ อันนี้ก็เปิดฟรีมาแล้วก็โอนให้มานะ โอนให้ ID หลักมาแต่ว่าช่วงแรกวันนี้บาง ผมไปเปิดแพ็คไดนะครับ เปิดอยู่ประมาณลงทุนไปประมาณ 3,000 นะครับประมาณนั้น ก็ได้คืนมาหมดแล้ว โอเคสำหรับเกมนี้ก็รอดูนะครับผมคิดว่าเล่นสนุกก็โอเคอ่ะมันได้เงินด้วยนะครับแต่ว่ากำไรมันอาจจะไม่ได้เยอะหวือหวาเหมือนเกมอื่นๆนะ ซึ่งถ้าอยากได้กำไรเยอะๆเนี่ยแนะนำไปเกม ไอ้อะไรนะรดต้นไม้อ่ะ Plant vs Undead นะครับ เกมนั้นกำไรเยอะกว่านะครับ แค่ไปรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงลากันเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันจัดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจออะไรดีๆ เดี๋ยวเอามาแนะนำกันใหม่นะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับผม